เพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับ ก็นั่งพักเหนื่อยนะครับ สักพักนั่ง หลบ ใต้ร่มเงาในสวนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดู อีกพืชอีกหนึ่งชนิดนะครับ ต้นไม้ ที่น่าปลูกมากนะครับ หนึ่งชนิดแล้วก็ สิบข้อที่เราควรทำความรู้จักนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ ผมก็ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้รวบรวมข้อมูลแบบเป็นข้อๆให้มัน ชัดเจนนะครับ สำหรับท่านที่กำลังศึกษาเรื่องพันไม้ที่ จะน่าปลูกเนี่ย ที่จะเอาไปปลูกใส่สวนนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็อาจจะได้ความรู้เพิ่มเติมเป็นข้อๆไปเนาะว่า สิบ ข้อที่ เราควรจะรู้เกี่ยวกับพันไม้ชนิดนี้นะครับ มีอะไรบ้างเนาะ ท่านไหนปลูกไปแล้วฟัง สิบ ข้อนี้อาจอยากจะปลูกเพิ่มก็ได้นะครับ ต้นไม้ชนิด นี้ก็คือต้นนี้นะครับ ต้นมะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานี สุดยอดไม้ สำหรับ ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ข้อแรกนะครับ มาดูการกระจายพันธุ์ของเขานะครับ ถิ่นดั้งเดิมเขาอยู่ต่างประเทศนะครับ ถือว่าเป็นไม้ต่างประเทศนะครับ เขาอยู่โซนอเมริกากลางไปถึง ตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปอเมริกาใต้นะครับ แถว บราซิลนะครับ ก็ลุ่มน้ำอเมซอนโซนนั้นนะครับ ถือว่าเป็นไม้ต่างประเทศ เป็นไม้ต่างถิ่น แม้หลักความเป็นจริงแล้วเราควรปลูกต้นไม้ในพื้นถิ่นเรานะครับ เพราะว่าต้นไม้มัน คัดสรรกันมาเป็นอย่างดีแล้วแหละ ใช้เวลาเป็นพันปีหมื่นปีนะครับ คัดว่าพันธุ์ไหนมันเหมาะกับพื้นถิ่นไหนๆนะครับ แต่ทุกอย่างก็มีข้อยกเว้นการพลิกแพลงได้เนาะ อย่าไปเอากรอบเกณฑ์อะไรตายตัวมากมายนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ปลูกในป่า ถ้าอยู่ในป่าไม่ควรเอามะฮอกกานีไปปลูกนะครับ นี่เป็นสวนป่า เป็นที่ทางของเราเองเราก็ปลูกได้นะครับ มะฮอกกานี ถือว่าเป็นไม้จากต่างประเทศนะครับ แต่ก็ปลูกได้เหมือนกัน ถ้า ผมคิดว่าผมจะปลูกเฉพาะไม้พื้นถิ่นเลย สวนผมก็คงไม่มีไม้สักนะครับ ไม่มีไม้ดีๆ ไม่มีไม้อย่างมะฮอกกานีนะครับ ไม่มีไม้ดีๆอย่างพยอมนะครับ เราก็ต้องดูบริบทพื้นที่เราด้วยเนาะ จะเอาไม้ต่างถิ่นถ้ามันเหมาะกับพื้นที่เราก็ปลูกได้เช่นกันนะครับ ก็ ไม่ได้กำหนดอะไรกรอบเกณฑ์ตายตัวนะครับ สำหรับผมพลิกแพลงเอาเนาะ ข้อที่สองนะครับ การเกิดของเขาเนี่ยอยู่ได้กับป่าแทบทุกประเภทนะครับ ต้นมะฮอกกานีเนี่ย มันแข็งแกร่งมาก มันน่าปลูกมาก มันเกิดได้ตั้งแต่พื้นที่สนเขานะครับ พื้นที่สูง พื้นที่หนาวๆเนี่ย แถวอเมริกากลางนะครับ เกิดได้ตั้งแต่ป่าสนเขา ป่าทุ่งหญ้าก็เกิดได้ ไปถึงโซนร้อนชื้นนะครับ ลุ่มน้ำอเมซอนบราซิลนะครับ ข้อที่สามนะครับ อ้อเอาข้อสองให้จบก่อนแล้วกัน เมื่อเมื่อมันเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้มันมันทนมากเนี่ย มันเกิดได้กับทุกป่าเนี่ย บ้านเรานะครับ ใครเป็นพื้นที่ป่าเต็งรังดั้งเดิม เป็นดินลูกรังจ๋าๆเลย ดินทรายจัดๆ อยากจะปลูก ไอ้ไม้ตัวนี้ปลูกได้ไหม ได้นะครับ มันแข็งแกร่งมาก ใครเป็นพื้นที่ดั้งเดิมเป็นเหมือนของผมเนี่ย ป่าเบญจพรรณก็ปลูกได้ อ่า มันทนน้ำชื้นแฉะได้นิดนึงด้วยนะครับ แต่แต่อย่าชื้นแฉะแบบท่วมขังนานเกินไป เพราะว่าถ้าดินนิ่มเกินไปมันก็ต้นเดี๋ยวมันจะโค่นเอานะครับ ก็ที่ลุ่มๆโตได้ดี ยิ่งที่ลุ่มเนี่ยโอ้โหโตได้ดีเลย ที่ภูเขาสูงก็ปลูกได้ทางภาคเหนือ ภูเขาป่าสนเนี่ยก็ยังปลูกได้เลย ปลูกได้ทุกที่เลยอ่ะ โอ้ดีดีดีไม้ชนิดนี้ ข้อสามนะครับ ข้อสามเนี่ย ก็เกี่ยวเนื่องกันกับข้อสองนี่แหละ เดิมทีเขาคิดกันว่ามะฮอกกานีเนี่ยโตได้เฉพาะพื้นถิ่นที่หนาวๆหน่อยเนาะ แถวอเมริกากลางนะครับ จนกระทั่งมีการไปค้นพบนะครับ ค้นพบที่ทวีป อเมริกาใต้โซนบราซิลเนี่ยลุ่มน้ำอเมซอนนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันโตได้ดีด้วย มันโตเร็วกว่าใหญ่กว่าที่เกิดในพื้นที่หนาวๆนะครับ จึงอ๋อ จึงอ๋อกันว่าเออมันปลูกโซนเราก็ได้ เพราะไทยนี่ก็ ร้อนชื้นอยู่แล้วเนาะ เนี่ยเขาถึงรู้กันว่ามันปลูกพื้นที่นี้ได้ เมื่อก่อนเข้าใจกันว่าเกิดเฉพาะอเมริกากลางนะครับ พอเอามาปลูกบ้านเรานี่โหโตได้ดีเลย เพราะว่าโซนบราซิลนี่ก็โตได้ดี ที่สวนผมเป็นมะฮอกมะฮอกกานีใบใหญ่นะครับเขามีมะฮอกกานีใบเล็กใบใหญ่นะครับ ดูดิต้นนี้แค่ประมาณสี่ปีมั้ง โตขึ้นไปขนาดนี้แหละ อันนี้มาปลูกทีหลังเขานะครับ แต่พวกนี้เนี่ยแปดปีเนี่ยโอ้โหดูดิ ปลายนี้ผมมีเป็นร้อยต้นเลยนะชุดแรกๆปลูกไปเนี่ย ตอนนี้ที่สวนผมก็เฉียดพันแล้วนะ ประมาณพันแล้วแหละ ปลูกไปทุกปีนะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็จะเสริมเข้าไปอีกสักร้อยต้น น่าจะมีมีโซนที่พอปลูกได้นะครับ เสริมเก็บรายละเอียดเข้าไป เสริมๆเข้าไป ดูดิทั้งมันทึนเลย ข้อที่สี่นะครับ เกี่ยวกับมะฮอกกานีนะครับทีนี้ ข้อที่สี่อันเป็นเอกลักษณ์และข้อดีของไม้มะฮอกกานีนะครับ เขาตรงเปลาโดยธรรมชาตินะครับ ตรงดีเลยอ่ะ ดูดิ ผมว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงเลยนะ ก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างคงไม่มีอะไรแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีบางต้นที่อาจจะคดเคี้ยวบ้างแตกกิ่งบ้าง แต่โดยธรรมชาติของเขาตรงเปลานะครับ เป็นไม้ที่ตรงตรงดีสลัดกิ่งได้เองนะครับ แต่ก็มีมีแต่งกิ่งเขาออกบ้างตอนเล็กๆนะครับนิดหน่อย แต่ตอนเล็กๆเขาก็จะสูงชะลูดเลยนะ เดี๋ยวผม หาต้นเล็กๆแถบนี้ให้ดูก่อน อ๋อมีมีนะ ที่ปลูกเสริมเข้าไป แต่ ตรงเปาก็จริงนะครับ แต่ตอนเล็กๆเนี่ยเขาจะมีปัญหาอยู่นะ มีปัญหาด้วงเจาะนะครับ คล้ายๆต้นพยุงแต่ด้วงพวกนี้กินเข้ากลางลำต้นเลย แล้วก็จะชะงักการเติบโต แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะตัด ตัดต้นออกเลย ให้เขาแตกใหม่เนาะ เนี่ยดูนี่ ต้นนี้สองปีนะครับเนี่ยปลูกปีที่แล้ว คือข้างๆต้นยางนาต้นนี้ที่แรกต้นยางนาต้นนี้ยอดเขากุดไป ยอดบอดเขาไม่ยอมโตนะครับผมก็ไม่ได้ตัดทิ้งก็ปล่อย เอาต้นมะฮอกกานีต้นนี้มาปลูกเสริม พอปลูกเสริมแค่นั้นนะแทงยอดใหม่เลย <laughs> โตข้างกันเอาผมก็ปล่อยเลย เป็นธรรมชาติดีนะให้มันอยู่ข้างกันเลย มะฮอกกานีนะครับเนี่ยตอนต้นเล็กๆก็แทบไม่มีกิ่งมีก้านเลยนะ เห็นไหม โตขึ้นไปเนี่ยสูงขึ้นไปประมาณสี่เมตรแล้วนะครับต้นนี้ เนี่ยไซส์นี้แหละไซส์อายุปีสองปีสามปีเนี่ยจะชอบมีมีด้วงเจาะอย่างนี้นะครับ เจาะเข้าไปกินไส้ข้างในเลย เราก็ต้องตัดตัดจนกว่าจะเจอตัวหนอนนะครับ แล้วก็ไม่มีร่องรอยการกิน เดี๋ยวเขาแตกกิ่งขึ้นไปใหม่ แตกยอดขึ้นไปใหม่ แต่ถ้าได้ตั้งหลักได้แบบ ต้น สี่ห้า ปีแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องด้วงแล้วนะครับ ก็แก้ได้ง่ายๆด้วยวิธีการอย่าปลูกเชิงเดี่ยวแล้วกัน ปลูกให้คละเคล้ากันไปแบบของผมเนี่ย ขนาดนี้ของผมเนี่ยคละเคล้ากันไป หลากหลายชนิดนะครับ ต้นไม้ก็ยังมีปัญหาด้วงเจาะ แต่ก็ปลูกเผื่อๆไป ถ้าอยากมีสักร้อยต้นก็ให้มีสักร้อยยี่สิบต้นนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็ หวังว่ามันรอดเป็นต้นไม้ใหญ่จริงๆสักห้าสิบเอ้ยห้าร้อยต้นนี่ก็โอเคแล้วนะสำหรับมะฮอกกานีนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อดีอีกอย่างของมะฮอกกานีนะครับ เขาเป็นต้นไม้ที่ใบหนามากนะครับ ดูดิ สองต้นนี้นะครับ ต้นนี้กับต้นนี้ ใบหนาแล้วดูใต้ใต้พื้นเขานะครับ ใบเขา โอ้โห ให้ร่มเงาได้ดีมากเลย โอ้ มันร่มมากนะครับ ใบเขียวทะมึนทึนนะครับ เขียวเข้มเป็นมันวาวนะครับ ได้บรรยากาศเหมือนป่าดงดิบนะครับ ให้พื้นที่แบบโอ้โหร่มเงาได้ดี ใต้โคนต้นเขาแทบจะไม่มีหญ้ามีอะไรเกิดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบังแสงได้ดี ใบก็ร่วงหล่นลงมาเยอะมากนะครับ ได้ปุ๋ยชั้นยอดเลยแหละ เขาเป็นไม้ผลัดใบนะครับ อ่า หลายคนคิดว่ามันไม่ผลัดใบที่สวนผมผลัดใบนะครับ ตอนเล็กๆจะไม่ค่อยเห็นมันผลัดใบสักเท่าไหร่หรอก แต่พอมันเริ่มโตมาอย่างนี้นะครับ เวลาผลัดใบนี่สวยมากนะครับ ใบออกสีแดงเหมือนเมเปิลเลย ใบเขาจะเริ่มเหลืองนะครับ เหลืองทั้งต้น พอออกแดงปุ๊บ ร่วงกรูทั้งต้นเลยนะครับ คือ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็จะไป แขวนเปลใต้ต้นเขานี่แหละ แขวนเปลใต้ต้นเขา ลมพัดมาแต่ละที โอ้โห ใบร่วงกรูเลยนะครับ ร่วงแป๊บเดียว ร่วงไม่กี่ถึงอาทิตย์หรอกแทงยอดใหม่แล้วนะครับสะบัดยอดใหม่ แล้วแต่ละต้นที่สวนผมนะครับไม่ได้ผลัดใบพร้อมกันนะครับ ต้นนั้นร่วงต้นนี้ร่วงสลับกันไปนะครับก็ก็ยังพอ ดึงความชื้นให้ร่มเงาบังแดดได้บ้างนะครับไม่ได้ร่วงทีเดียวกรูทั้งสวนนะครับ ด้วยลักษณะที่ว่าเขาเป็นไม้ใบหนาใบดกอย่างนี้ข้อดีของเขาอีกมิติหนึ่งก็คือว่ามดแดงนะครับชอบไปทำรังสำหรับต้นมะฮอกกานีมากนะครับที่สวนผมเนี่ยโอ้โหเนี่ยสองต้นนี้ก็มีรังมดแดงนะครับ มดแดงชอบทำรังนะครับ ข้อที่หกนะครับที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับมะฮอกกานีนะครับคือ รากของเขา มันเป็นภูพรนะครับดูดิ แต่ละรากนะครับเนี่ย ลามมานี่โผล่เหนือพื้นดินมาเลยดูนะครับแต่ละราก ลักษณะนี้ทำให้เรารู้ว่าต้นมะฮอกกานีนั้นไม่ควรปลูกใกล้ตัวบ้านนะครับ ถ้าเป็นบ้าน พื้นปูน โอ้อันตรายมากนะครับไปปลูกใกล้ๆตัวบ้านเดี๋ยวทำให้บ้านร้าวบ้านแตกได้นะครับ ปลูกใกล้กำแพงได้ไหมถ้าเป็นกำแพงปูนก็ไม่ควรนะครับเดี๋ยวทำให้กำแพงพังเลยนะครับดูดิ รากของเขานะครับ รากของเขาแผ่ภูพรทำให้ปลูกที่ลุ่มได้ดีเขายึดเกาะ ผิวดินได้ดีก็โค่นโค่นยากอย่างนี้ แต่ว่าถ้าดิน แฉะๆหน่อยก็มีหลายโซนของผมก็โค่นไปหลายต้นนะ โดยเฉพาะตอนต้นแบบอายุ สองสาม ปีเนี่ย ระบบรากยังไม่แข็งแรงเนี่ย น้ำแฉะๆหน่อยเขาโค่นนะครับโดนลมโดนอะไรหน่อยแต่ถ้าพื้นที่อย่างนี้แล้วโอ้โหไม่ต้องห่วงเลย อย่าปลูกใกล้ตัวบ้านแล้วกันเนาะ ข้อที่เจ็ดนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่ควรปลูกใกล้ตัวบ้านครับผลของเขา ผลใหญ่ เท่ากำปั้นหรือใหญ่กว่านะครับผลของเขา เวลาเขาแก่ ช่วงเดือนมีนานะครับฝักเขาจะแตกออกเปลือกของผลเขาสามารถไปตกใส่หลังคาบงหลังคาบ้านได้นะครับ ถ้าเราปลูกใกล้ตัวบ้านมากเกินไป กลางค่ำกลางคืนและกลางวันแล้วก็อาจจะ <laughs> หนวกหูหน่อยยิ่งถ้าเป็น หลังคาบ้านที่ทำจากสังกะสีหรือว่าอลูซิงค์นะครับก็จะ สร้างเสียงรบกวนได้มากทีเดียวเนาะ สำหรับ ผลของเขา ดูต้นนี้ก็งามเนี่ย เนี่ยมันมันมันแตกกิ่งตรงนี้นิดนึงผมก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะคือกิ่งแค่นี้เดียวธรรมชาติเขาสลัดกิ่งลงมาเองนะครับเนี่ยกิ่งนี้ ดูดิมันตรงขึ้นไปนู่น ข้อที่แปดนะครับ ระยะตัดฟันนะครับ มะฮอกกานีถือว่าเป็นไม้โตเร็วนะครับ แล้วก็คุณภาพไม้ก็ถือว่าปานกลางนะครับ สำหรับความแข็ง ความแกร่ง ความแข็งนะครับ ก็คงประมาณไม้สะเดา ประมาณไม้สักนะครับ ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งปานกลางนั่นแหละ ไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับ ระยะตัดฟันก็ประมาณ สิบห้า ปีก็เริ่มใช้งานได้นะครับ เห็นบางสวนของผู้หลักผู้ใหญ่ท่านตัดออกมา สิบห้า ปีเนี่ย โอ้โห แปรรูปได้สวยมากนะครับ เนื้อไม้ค่อนข้างสวย คือด้วยความว่าเป็นไม้ไม่ใช่เนื้อแข็งมากนะครับ แก่นไม้ก็โต ก็คุณภาพก็คง เอ่อ ประมาณ ประมาณไหนเดีย ประมาณกฐินเทพา ประมาณอาคาเซีย ประมาณไม้สักนะครับ ความแข็งแกร่งของไม้เขา แต่ความสวยก็แตกต่างกันออกไปเนาะ สิบห้า ปีตัดฟันได้แล้ว สิบ ปีก็ได้นะตามจริงนะ แต่ว่าผมว่า สิบห้า ปีกำลังงาม เห็นของผู้หลักผู้ใหญ่แบบโอ้โห แก่นมัน แก่นมันแดงดี เนื้อไม้สวยดี สิบห้า ปีตัดได้เนาะ ทีนี้ข้อที่เก้านะครับ การใช้งานใช้ประโยชน์นะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นไม้เนื้อไม่แกร่งมาก มันก็เขานิยมเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็มันเป็นไม้ที่ลายสวยมาก ทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยโอ้โห สวยฉ่ำเลยแหละ ลอง search ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้มะฮอกกานีเนี่ยไม่ได้ถูกๆนะครับ เอ่อ เพื่อนผมไปทำงาน built-in นะครับ built-in ให้บ้านเศรษฐีท่านหนึ่ง บอกว่าบ้านเขาราคา ยี่สิบ กว่าล้านว่างั้น โต๊ะ ไปเจอโต๊ะ ก็เขาสั่งไม้แผ่นเดียวมาเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ เพื่อนไปเจอเพื่อนเลยทักมาเล่นด้วยว่าโอ้โหนี่ไปรับงานกับทีมงานไปทำมา ทำงาน built-in ตกแต่งภายใน ก็เขาสั่งโต๊ะที่เป็นไม้หน้าเดียวมาเป็นไม้มะฮอกกานี โต๊ะตัวนั้นราคาไม้แผ่นเดียวนะครับ สองแสนกว่าบาทนะครับ ก็นึกดูก็คงใหญ่โตสมราคาเขาอยู่นั่นแหละ คงโหคงกว้างใหญ่อยู่นั่นแหละ น่าจะเป็นไม้แผ่นใหญ่แบบหน้าสองเมตรอะไรประมาณนี้นะครับ หน้าเมตรกว่าสองเมตรยาวๆหน่อย มะฮอกกานี นอกจากใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ดีสวยงามราคาดีแล้วก็ เขาใช้ทำเครื่องดนตรีนะครับ ใช้ทำกีตาร์บ้าง โอ้อะไรหลากหลายอย่าง ใช้ทำคอกีตาร์ ไม้หลังกีตาร์ ไม้หน้ากีตาร์ก็มีใช้ทำหลากหลายยี่ห้อนะครับ ใช้ทำดนตรีได้ด้วย เครื่องดนตรีให้เสียงที่ดี ใช้สร้างบ้านเรือนได้ไหม ได้นะครับ ใช้ทำโครงสร้างต่างๆได้ โครงหลังคา ใช้ทำกระดานพื้นเรือนยังได้เลยนะครับ ได้ได้ไม้นี้ ข้อสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับราคานะครับ ก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ผมว่าก็คงอยู่ถ้าบ้านเรานะครับ ถ้าแปรรูปขายกันเองก็คงอยู่เกรดเดียว เกรดเดียวกับพวกไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้อะไรล่ะ หลากหลายอย่าง ไม้เต็ง ไม้รังนะครับ ก็ถ้าทำเฟอร์นิเจอร์ก็คงอยู่เกรดคล้ายๆกันกับไม้สักนะครับ การใช้งานเขาบอกว่าขอแค่อย่าโดนน้ำฝนนะครับ ใช้งานในร่มพวกทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยโอ้โหทนทาน แต่ถ้าโดนความชื้นน้ำฝนหน่อยก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เรื่องราคารับรองว่าถ้าขายเป็นต้นให้นายทุนย่อมได้แบบโอ้โหไม่น่าขาย อาจจะโดนกดราคานะครับ ถ้าเผาเป็นถ่านก็จะได้อีกราคาหนึ่ง ถ้าขายเป็นไม้ฟืนเลยก็ได้อีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าแปรรูปขายเองก็จะได้อีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าท่านไหนมีฝีมือนะครับ แปรรูปแล้วกลายเป็นข้าวของเครื่องใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ ย่อมได้อีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ราคากลางๆเขาก็ลอง search ดูนะครับ ในอินเทอร์เน็ตมีให้ดูนะครับ หรือว่าจะ search เข้าไปว่าเป็นไม้แผ่นเนี่ย ที่เขาขายใน Lazada หรือ Shopee ก็จะมีให้ดูนะครับว่าราคาเขาประมาณไหน เนี่ยเนี่ยอยากให้ดูตอนใบเขา นี่ใบแก่แล้วนะครับ ใบแก่หรือใบอ่อน อ่า ใบแก่เตรียมร่วงแล้วนะครับ เห็นไหม เขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วนะครับ เหมือน เหมือนใบไม้เปลี่ยนสีได้อะ เหมือนที่ต่างประเทศที่เขานิยมไปดูกันนะครับ ดูดิ ใบออกเป็นสีทองแล้ว สักพักจะแดงเหมือนใบเมเปิลเลยนะครับ พอแดงก็เริ่มร่วงกัน อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ อย่าไปคำนวณมากว่าต้นหนึ่งจะได้สักกี่บาทกี่บาทนะครับ สำหรับมะฮอกกานีถ้าอายุ สามสิบ ปี โดยประมาณเนี่ยผมว่าต้นหนึ่งแปรรูปออกมาขายเป็นไม้แผ่นเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าต้นละหมื่นนะครับ แต่ถ้าท่านไหนมีฝีมือเนี่ยทำเป็นข้าวของเครื่องใช้ได้เนี่ยโอ้โห อย่างน้อยๆไม่หลุด สี่ห้าหมื่นนะครับต่อต้นนะครับ แต่ถ้าท่านไหนขายเป็นต้นให้นายทุนไปเลยก็อาจจะได้สี่ห้าพันเองนะครับ อ่ะ ไปละคลิปนี้